ผู้บำเพ็ญพึงสังวร โอวาทพญามารอาซิวหลัวหวัง พญามารสอบยานต้นกล้าอ่อน ผู้บำเพ็ญจิตสั่นคลอนมารเข้าแทรก คือมวลมารหรือพุทธาเท็จจริงแยก เมื่อมารแทรกกลางใจเจ้าก่อกรรม ข้าคือจอมมารแห่งธรรมการยุคขาว รับบัญชาพระแม่องค์ธรรมลงสู่โลกา แฝงกายบทมาร พระอนุตตรธรรมมารดาเจ้า ไม่มีค่า เจ้าก็ยากที่จะสำเร็จ เมื่อมีค่าเจ้าก็จะพบเจอกับความยากลำบากมากมาย จอมมารอย่างข้ามาก็เพื่อทดสอบคนที่ทานเจ เช่นเจ้าทุกคนที่นั่งอยู่ณที่นี้ หน้าที่ของข้าคือการฉุดเจ้าให้ตกต่ำ ทำให้เจ้าได้สั่นคลอนได้มากเท่าไหร่ ข้าก็จะมีบุญกุศลได้มากเท่านั้น แค่เพียงจิตของเจ้าสั่นคลอน มารก็จะเข้ามาผจญก่อกวนให้เจ้ายากควบคุมตน ให้เจ้าหลุดไปจากกระแสของการบำเพ็ญปฏิบัติ ชอบจอมมารอย่างข้าหรือไม่ ใครชอบข้ายกมือขึ้น ข้าจะมอบบัลลังก์ให้เจ้านั่ง ไม่ต้องบำเพ็ญให้ลำบากเช่นนี้ ข้าสามารถแบ่งภาคได้นับร้อยพันล้านล่าง ข้ามาก็เพื่อทดสอบปัญญาของพวกเจ้า ถ้าติดตามข้า ข้าจะทำให้เจ้าสำเร็จมรรคผลพุทธะเอาไหม เจ้ามารอย่างข้าชอบที่สุดก็คือคนที่หันหลังให้ธรรมะ คนที่บำเพ็ญยึดติดบุคคล คนที่ไม่เคารพอาจารย์ไม่เทิดทูนธรรมะ ตามข้ามาให้หมด อย่าดูแคลนข้า ข้าสามารถทำให้เจ้ากลับคืนเบื้องบนได้ ทำไมเจ้าไม่ตามข้ามาล่ะ หากเจ้าตามข้ามาเจ้าก็จะได้เป็นสมุนของข้า ตาเนื้อของเจ้าไม่อาจมองเห็นว่าในมือของเจ้านี้กำลังถืออะไรอยู่ ในมือของข้าเต็มไปด้วยเพชรนิลจินดา ทรัพย์สมบัติชื่อเสียงลาภยศ ข้าชอบที่สุดก็คือคนที่โลภในชื่อเสียงลาภยศไม่บำเพ็ญอย่างแท้จริง ใครไม่ต้องการนั่งอย่างลำบากเช่นนี้บ้าง ถ้าตามข้าเจ้าปรารถนาอะไรก็จะได้ดังหวัง ข้าจะทำให้ความฝันของเจ้าเป็นจริง คนที่อยากรู้อยากเห็นข้าชอบนัก คนที่มักมากในกามข้าสามารถทำให้เจ้าได้พบกับสิ่งที่เจ้าต้องการ โอกาสมีไม่มากนัก ใครต้องการยกมือขึ้น เจ้าทั้งหลายจงฟังข้า อย่าได้ฟังเตี่ยนฉวนซือ ไม่ต้องลำบากนั่งฟังธรรมะอยู่ที่นี่หรอก ข้าจะให้เจ้าเป็นหัวหน้ามารเอาไหม ข้าเป็นถึงพญามาร มาที่นี่ก็นานแล้วไม่เห็นมีใครเอาน้ำหรือเอาเก้าอี้มาให้นั่งเลย เจ้าดูสิ พวกเขาต่างมีปัญญา คำกล่าวของข้าแต่ละคำล้วนทดสอบเจ้าทั้งนั้น อืม ไม่ผิดเลยที่เป็นศิษย์ของจี้กง ใจทำแกร่งนัก ทำให้ลูกหลานมารของข้าทั้งสองด้านไม่อาจเข้ามาผจญได้ คนบำเพ็ญเยี่ยงเจ้ามีเมตตาไม่ใช่หรือ ทำไมแค่เพียงเก้าอี้กับน้ำสักแก้วยังไม่มี ข้าชอบคนที่ทุศีลเจแตกนัก ใครว่าอะไรก็เชื่อเขา อีกทั้งคนที่ไม่ปฏิบัติตามพุทธระเบียบ ไม่เคารพอาจารย์ไม่เทิดทูนธรรมะ ขอให้รู้ไว้ว่าข้าอยู่ข้างกายเจ้าตลอด แค่เพียงจิตเจ้าสั่นไหวมารก็จะเข้าแทรก ปลายกับเช่นนี้มีผู้คนจำนวนมากที่ผิดต่อธรรมะแล้ว หันเข้ามาสู่กระแสของข้า เป็นสมุนของข้า หากเจ้าผ่านการทดสอบของข้าได้ เจ้าก็สามารถกลับคืนเบื้องบนได้ หากก้าวไม่พ้นการทดสอบของข้าเจ้าก็จะต้องตกลงสู่นรกภูมิ ตอนนี้รู้จักข้ามากขึ้นหรือยัง อยากให้ข้ามาประทับยานบ่อยๆไหม ทำไมไม่ชอบข้า ข้าชอบสอบเตียนฉวนซือและเจียงซือแนวหน้า บุญกุศลของข้าจึงจะมาก เพราะถ้าข้ามีบุญกุศลมากพอ ข้าก็กลับคืนเบื้องบนได้เช่นกัน ถ้าเจ้าบำเพ็ญยึดติดบุคคลก็จะถูกบุคคลทดสอบ ข้าชอบเวลาที่ปณิธานของเจ้าอ่อนแรง ไม่มุ่งมั่นต่อธรรมะ ลูกหลานมารข้าก็จะอยู่เคียงข้างเจ้า ยินดีต้อนรับเจ้าทั้งหลายเข้าร่วมกระแสของข้า หวังว่ายามใดที่เจ้าพบเจอกับมารทดสอบ พวกเจ้าจะเรียกข้ามาหาข้า หน้าที่ของข้าเสร็จสิ้นแล้ว ไม่หน่วงเวลาของเจ้าอีกต่อไป หลังจากพญามารได้ถอนยานออกจากร่างสามคุณด้วยความเป็นห่วงเป็นใยศิษย์ทั้งหลาย พระอาจารย์จี้กงจึงได้เสด็จมาเมตตาให้โอวาทกับญาติธรรม เราคือสงฆ์จี้กงรับบัญชาจากพระแม่องค์ธรรมมาที่นี่นานแล้ว ก้มกราบอภิวานพระองค์ธรรมมารดา ศิษย์ทั้งหลายนั่งเถิด ศิษย์ทั้งหลายตื่นตระหนกหรือไม่ อยากตามพญาอสูรไปหรือเปล่า ใจจะต้องสงบนิ่ง เมื่อสงบนิ่งแล้วจึงจะแบ่งแยกจริงเท็จได้ เจ้าทั้งหลายล้วนเป็นพุทธบริกร และได้ตั้งปณิธานทานเจแล้วทั้งนั้น คนที่ตั้งปณิธานแล้วยืนขึ้น เหตุใดจึงส่งเสริมให้เจ้าตั้งปณิธาน การตั้งปณิธานทานเจไม่มีบุญกุศล เพราะนั่นคือหน้าที่ของเรา ทำไมต้องตั้งปณิธานทานเจ ก็เพื่อตัดกรรมชั่วไม่ต้องผูกกรรมกับสัตว์เดรัจฉานอีกต่อไป ไม่เช่นนั้นยิ่งผูกยิ่งลึก ยิ่งมัดยิ่งแน่น อย่างนี้เข้าใจไหม เมื่อตั้งปณิธานทานเจแล้วปัญญาก็จะค่อยๆบังเกิด ดูอย่างอาวุโสที่ยืนอยู่ข้างหน้า ท่านเหล่านั้นไม่เคยที่จะสั่นคลอนหรือหวั่นไหว คนที่ยังไม่ได้ตั้งปณิธานก็ให้รีบตั้ง แต่เมื่อตั้งไปแล้วก็ต้องรักษาปณิธาน รักษาหน้าที่ของตน ไม่ว่าจะเป็นลูกมารหลานมารหรือแม้แต่พญามารก็ไม่อาจโค่นล้มเจ้าได้ ทำไมต้องเร่งสร้างปณิธาน ด้วยเหตุของมหันตภัยมากมาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นธุดงค์ ดูธงในการฉุดช่วย เพราะคนที่ตั้งปณิธานทานเจแล้ว ธงบนหัวจะเปลี่ยนเป็นสีเหลือง เป็นสิ่งที่ตาเนื้อของเจ้ามองไม่เห็น แต่สิ่งที่มองไม่เห็นสามารถปัดเป่าภัยให้เจ้าได้ บำเพ็ญธรรมจะต้องมั่นคงแน่วแน่ บำเพ็ญให้ตลอดลอดฝั่ง ศิษย์ทั้งหลายเจ้าอยากได้มรรคผลหรือไม่ มรรคผลของพญามารต้องการไหม บำเพ็ญธรรมจะต้องบำเพ็ญอย่างจริงจัง เท้าติดดิน รักษาปณิธานของตน การทำความดีไม่จำเป็นต้องให้ผู้อื่นรู้ เจ้าต่างก็เป็นพุทธบริกรกันแล้ว ต่างมีสัมมาศรัทธา ไม่ใช่เพราะสภาพการรอบข้างเปลี่ยนแปลง เรื่องราวหรือผู้คนรอบข้างเปลี่ยน แล้วเจ้าก็เปลี่ยนปณิธานของตน หากเป็นเช่นนี้ก็เท่ากับศรัทธาอย่างโง่เขลา บำเพ็ญธรรมจะต้องศรัทธาให้ถึงที่สุดจึงจะซาบซึ้งถึงเบื้องบน บำเพ็ญธรรมต้องศรัทธาแบบทวนกระแส บำเพ็ญธรรมทวนกระแสไม่ใช่หันหลังให้ธรรมะ แต่เป็นการหันหลังให้กับสภาพรอบข้าง เร่งฟื้นฟูประเพณีอันดีงามแต่โบราณ ไม่ว่าจะเป็นคุณธรรมความดีงามต่างๆ ส่งมอบความรักความเมตตา ขจัดความเห็นแก่ตัว ไม่ยึดติดในวัตถุ จงหยิบยื่นสิ่งที่ดีให้แก่ผู้อื่น เมื่อเคารพผู้อื่นก็จะได้รับการเคารพตอบ คนที่เห็นแก่ตัวผู้คนก็ไม่อยากเข้าใกล้ ทำไมไม่บำเพ็ญตามกระแส เจ้าลองมองดูสิว่าในปัจจุบันนี้ ผู้ชายไม่เหมือนผู้ชาย ผู้หญิงไม่เหมือนผู้หญิง ผู้ชายไว้ผมยาว ผู้หญิงไว้ผมสั้น เสื้อผ้าก็ใส่สลับกันมั่ว แล้วอย่างนี้จะแบ่งว่าไหนชายไหนหญิงได้อย่างไร มีเพียงอาศัยธรรมะในการฟื้นฟูขนบธรรมเนียมประเพณีเดิมที่ดีงาม เพื่อคืนสู่จิตใจไร้เดียงสาดังเดิม จิตศรัทธาแรกเริ่มมีทั้งดีและชั่ว อยู่ที่เจ้าจะใช้อย่างไร เริ่มศรัทธาในการบำเพ็ญธรรมก็เรียกว่าจิตศรัทธาแรกเริ่ม แต่แรกเริ่มศรัทธาจะต้องศรัทธาอย่างเที่ยงตรง ดังนั้นหวังศิษย์เจ้าจะใช้ปัญญา ผู้บำเพ็ญธรรมควรมีปัญญา โดยเฉพาะสามชัดเจนสี่เที่ยงตรงจะต้องชัดเจน